แจกโค้ด Free Fire ฟรีๆไปดูเลยนะฮะและแจกเพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรนี่นะครับเรียบร้อยไปดูเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับซึ่งเป็นโค้ดจากเกมนะครับตอนไลฟ์สดอยู่นี่แหละนะครับก็เป็นโค้ดใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับก็จะมีให้เรื่อยๆนะครับก็เป็นโค้ดกล่อง skin ปืนนะทุกคนนะครับย้ำว่าเป็นกล่อง skin ปืนนะครับก็เข้ามาแล้วก็ใส่กันได้เลยนะครับบอกเลยว่าดีจะจัดนะครับผมนะก็ใส่กันได้ทุกคนแน่นอนยกเซิร์ฟนะครับก็รีบใส่รีบจวดแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับเป็น item code ตัวนี้เลยนะครับผมก็พี่บอมก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วแหละก็ได้มาเป็นกล่อง skin ปืนนะครับก็เป็นกล่องอะไรมันจะลุ้นเอานะครับทุกคนก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเนาะตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดยกเซิร์ฟที่ด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามาแล้วก็ให้เติมกันนะครับก็แค่เข้าไปเล่นนะครับแล้วก็ league match ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะครับทุกคนเนาะก็ตามนี้นะครับก็บ๊ายบายครับโชคดีนะครับไปเจอกันใน stream บ๊ายบาย เอาครับผมก็ใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของและรางวัลต่างๆนะครับจากเว็บ เบสโซน ดอท เน็ต นะครับก็ไปดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสมัครกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราสมัครยังไงนะครับก็สมัครผ่าน เว็บเลยก็ได้นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้แล้วแต่เราเนาะสมัครง่ายๆนะครับอืมแล้วก็สมัครผ่านเว็บไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเงินกันก่อนนะครับเนาะไปที่เติมเงินนะครับก็จะเติมเงินผ่าน wallet ธรรมดาก็ได้หรือจะเติมเงินผ่าน wallet ของขวัญก็ได้ผมจะเติมเงินผ่าน wallet ของขวัญเนาะ นะครับก็ตามนี้มีวิธีตามนี้นะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดตามนี้ได้นะครับด้านข้างล่างเลยนะครับผมง่ายๆนะครับเนาะก็ตามรูปภาพเลยนะครับอธิบายง่ายๆนะครับเขาก็มีอธิบายให้ดูนะครับในเว็บเนาะก็คลิกดูได้นะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับค่อยๆดูกันเป็นทีละ step step นะครับผมค่อยๆดูนะครับมาเดี๋ยวก็เติมให้ดูกันก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเติมแล้วก็มาสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับมาก็จะคลิกไปหน้าแรกนะครับแล้วก็สุ่มของรางวัลนะครับจะมีสุ่มของรางวัลเติมเงิน item code ก็ว่าไปเยอะมากๆนะครับไปเราไปสุ่มไอของรางวัลนะครับ สุ่มเป็น wallet นะครับ มาอันแรกเลย คลิกเข้าไปนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีรางวัลใหญ่สุดก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะโอ้โหคือได้จริงแน่นอนไปครับ โอเคครับ fail ไปก่อนนะครับได้เครดิตมาก่อนนะครับ ไปต่อครับ ซื้อหนึ่งร้อย คุ้มจริงครับสิบบาทได้หนึ่งร้อยนี่คือคุ้มมากนะครับก็ได้มานะครับไปที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับไปต่อครับ มาเปล่า มาเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับมันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะได้ได้เท่าทุนได้เท่าทุนนะครับไปต่ออีกครับ มีหรือเปล่า สามร้อยหรือเปล่ารอบนี้อืมมาแล้วครับผมสามร้อยบาทสิบบาทได้สามร้อยบาทนี่คุ้มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองแลกดูนะครับว่าเฮ้ยมันได้จริงหรือเปล่านะครับเราก็ต้องไปแลกนะครับติดต่อแอดมินอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เราขอสุ่มต่อก่อนแล้วกันนะครับไปอีกร้อยบาทโอ้โหมันจะคุ้มอะไรปานนั้นนะครับผมนะเราก็ติดต่อแอดมินนะครับเห็นไหมเออติดต่อแอดมินตรงขวาล่างนะครับก็จะมีปุ่มแชทขึ้นมาเนาะแล้วก็ถามไปว่าเฮ้ยอะไรสวัสดีครับอะไรก็ว่าไปนะครับอืมเขาก็จะรอตอบเรานะครับแล้วก็เราบอกว่าเราได้รางวัลนะครับเราก็จะ โอน wallet ให้เรานะครับประมาณนั้นเราก็เบอร์ให้เขานะครับผมเขาก็จะโอน wallet ให้เรานะครับว่าเราได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับได้รับมา หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ครับเห็นไหม เออนะครับง่ายๆครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย